แม่ อีหยังเฮาก็เตรียมเบิดแล้วเด้ ยังหมอพราหมณ์อย่างเดียวเด้แม่สิแต่งงานน้องเบิดโจกโลกนี่มีอีหอยผู้เดียวเด้แม่
แม่นล่ะ
มันสิมาให้เฮาบ่บัดตานี้มันเป็นผู้สาวเก่าไอ้เกิดพร้อมนี่
มาบ่มาก็ต้องลองไปถามมันเบิ่งแล้วล่ะ สั่นลูกไปถามเบิ่งเด้อ
อาซั่นเดี๋ยวหนูจะไปถามมันเบิ่งทางใดมันก็ต้องมาแหล้วเนาะแม่เนาะ
ล่ะเป็นหมู่กันไปถามมันเบิ่ง
อาซั่นเดี๋ยวหนูไปก่อนเด้อแม่เด้อ
งานแข่งเรือมันน้องหอย อายลอย สีน้องคอย
หอยมีแนวสิมารบกวนซันเด้
ว่า
ก็ฮู้อยู่เด้ว่าไอ้เกิดกับอีลอยมันสิแต่งงานกันก็อยากให้ไปสู่ขวัญนั่นแหละ
บ่มีทาง บ่มีทางได้เด็ดขาด กูสิบ่ไปเหยียบงานมันโดยเด็ดขาดเลย
โอ้ยอย่ามาใจให้หลายถอนแล้วโตนน้องมานี่นึงกะลอยเด้อีกคนนึงกะเกิด
ได้กระช่างมันสี่ผัวกูนะ จับจับจับกูบ่ไปบ่ไปได้นะบ่ไป
อ่า เอาสิซะ
บ่ไปหรอก
ถ้าเธอได้ตัดสินใจไหมเนาะเบิ่งก่อนถ้าเธอได้ตัดสินใจไหมอันนี้
ตามนั่น
จะซ้ำนี่ไปก่อนเด้อสั่นมืองานเจอกัน
อีลอยตื่นไปน่ะนะจะมาแต่งหน้าเด้นี่นะเจ้าสาวแม่ตื่นไป
เอ้ยมาเดีย
มามามา
เอ้ย
สาวเอ้ย
เอ้ยดีใจที่ได้แต่งงานแล้ว
สาวมา
ดีใจที่ได้ผัว
แล้วแม่มันหนาคนนั่นหนาอย่างคือจังหนาคือจังหนังขี่กันข้างเห็นบัดนี้กูสิแต่งไปส่งได้กูจะเอาคิวว่างจังได้ก็เกิดมากี่ไรแต่อีลอยตั้งแต่กูงามปานนี้กูก็บ่ได้แต่งงานจากเทียมึงก็จังผู้งามแท้
มาฮอดแล้วเด้อบาดนี้สิขอผ่านประตูแน่
อันสิผ่านก็ต้องมีค่าผ่านประตูอยู่เด้จ้าไอ้เกิด เชิญจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เกิดเดี๋ยวอีกด้านหนึ่งค่ะอีกด้านหนึ่งเด้อถาก้อนจ้าอยู่หม่องนี้ ไปไปไปอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซองก่อน ไปไปไปบัดนี้ไปไป สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อจากมือนี้เป็นมือสั่นวันดีนะคะ เป็นงานแต่งของสาวลอยกับไอทิดกึกนะคะ ทั้งสองถามมือนี้มาโดนแล้วนะคะมือนี้เป็นมือสั่นวันดีแฮงตอนนี้เขาก็ถามหมอพราหมณ์เนาะค่ะ มายังเนาะหมอพราหมณ์หอยของเฮาอยู่ทางไหนเนาะจะแสดงตัวตนได้จ้า
หมอพราหมณ์ยังบ่มาเลยจ้า
อันหมอพราหมณ์กับท่านได้มาเนาะจ้ะระหว่างที่ถามหมอพราหมณ์ก็ให้ไอ้ที่กึกเปิดหน้าเจ้าสาวเลยจ้า
เปิดหน้าเจ้าสาว
นั่งลง นั่งลงอีก
ระหว่างที่รอหมอพราหมณ์เนาะค่ะเนาะก็ท่านเจ้าภาพเขาก็ได้จัดเตรียมอาหารไว้เตรียมต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นหำลิงผัดชากะเพราหมาน้ำแดง แกงเผ็ดงูเหลี่ยมผัดเปรี้ยวหวานหมาเนาต้มดองเตาสมุนไพรพะโล้เครื่องในหมา ก้อยเอียนใส่ปลาไหลจ้าเชิญพี่น้องไปกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อจ้าเด้อมายังเนาะหมอพราหมณ์หอยของเฮาอยู่ทางไหนเนาะจะแสดงตัวตนได้จ้า
โอ้ย ที่ตำนานฮักเขาบ่มี อยู่ซื่อๆก็ไม่แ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 ม่เสียกันละไปละเสีย
ยายยาย เฮ้ยจะมา
หนังเย่
โอ้ยเขาไปที่แล้วจะ
เอ้ย
หาหมอพราหมณ์แล้วเนี่ย
บ่ไปกูบ่ไป
บ่ไปจังไหนเจ้าเอาเงินเขามาแล้วแหม
เอาก่อน
ไปไปไปลุก ลุกจ้ะแม่ ลุกโอ้ยโอ้ยนี่เดี๋ยวไปจังไหนมานี่
หมอพามาแล้ว
แม่มาว่ามาแล้ว เอ้ยหมอให้อย่างขึ้นมาเถอะ
แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
หมอพาอย่างมาเมาเถอะ เอ้ย มาสู่ขวัญงานแต่งนะเนี่ยคือจังซี่
มาพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
สู้ได้อยู่บ่
ได้สบายมาก
สู้กันสู้
บ่ต้องห่วง มาเริ่มบาทนี่สวมได้มงคล
ใจสิได้แต่งงาน
เร็วๆมาอ้วนมา
โอ้
แล้ว
สวมได้มงคล
ยมาสวมหยังผัวแม่เนาะ
เอา
เอ้ยพี่สวมอี
แล้ว
โอ้ยเอามาสวมทั้งพี่
โอ้ยเนาะ
เอา
เจ้าสาวอยู่พี่ อีห่านี่
เอามาข้อจองใส่กัน
โอ้ ย
เอา บาทนี่ กูขวัญบาทนี่ สี มือนี้ มือสั่นมันดีเอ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 
สู้แล้วด่าอีห่านี่
อยากผัวกูเสียใจ
เฮ้ย
กูเสียใจนะ
พี่เฝ้าสู้เดี๋ยวนี้
เอาเขามากินเลยกูว่าสู้แล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เอา
ไปนั่งบักกึกเร็ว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 สิพาไปนั่ง
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เจ้าจะไปไหนเจ้าแต่งงานกับข่อยแล้วเจ้าต้องอยู่กับข่อย
มา มา มาเร็ว มาเร็ว
อีไอ้อยู่เดี๋ยวนี้ไอ้เกิดมาแต่งงานกันก็แล้ว
บอก กูเดี๋ยวนี้บอกกูเลือกผู้ใดบอกกูเลย
บอกข่อยมาเจ้าเรียกข่อยมันบ้าง
เลือกกูนี่ละ
เรียก
เว้ามา เว้า เว้า ต้องเว้า ต้องเลือก
เรียกก่อน
เว้าเดี๋ยวนี้
ใครจะว่ากูเป็นเกือก
ไอ้เกือก เจ้าคือเว้าได้
เว้าได้เหรอบ่
เจ้าเว้าได้แน่น่ะ เอ้ย ไอ้เว้าได้
หยุด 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 ไหนๆ อ้ายก็เว้าได้แล้ว มื้ออื่นเช้า 9 นาฬิกา เจอกันอยู่หน้าบ้านอ้ายเด้อ เดี๋ยวอ้ายสิให้คำตอบ โอเคบ่
ให้คำตอบว่าหยัง ว่าสิเรียกไผบอก
แม่น
โอเค
เออ
เรียก
อ้ายสิเรียกผู้ใด
แน่นอนล่ะ
เจอกันเด้อ
เรียก เรียก
กูนะ เรียกกูนะ
เรียกกู เรียกกู ว่าเรียกมันบอก
มาเร็วๆ สิได้ฟ้าวไป
เร็วๆ
อุ้ย อีรวยมันจะมาก่อน เร็ว
ๆ มันสิมาก่อน แม่ นั่งสวยๆ รอผู้ชายค่ะคุณแม่
เอ๊ะ นี่หอยมาแล้ว
มาไวแท้เดี๋ยวนี้ เอานั่ง นั่ง นั่ง นั่ง
ไปก่อนกู
นั่ง นั่ง เอานั่ง นั่ง
กัน อย่าด่ากัน
เก็บไป เก็บไปเดี๋ยวนี้
อีขาลอย อีขี้ไล่
เออ อีวันตึง
เนาะ
อีตาเข
เฮ้ย อีผู้ชายใส่ชุดแดงกินคืนเยอะ
อีผีหลอกโค
อีบดี อีผีบ่ใหญ่ อีพาเลี้ยงสิบเลี้ยงสองเลี้ยงหมด
อย่าด่ากัน ตั้งใจเขา
เศร้า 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 เศร้า
เนี่ย
แม่ปะ
จะได้ไอ้กึกก็เรียกกู
แม่นเนาะ แม่น
กูสวย นี่แหละยางบ่ดี
เห็นขาจกลกอยู่
อีหลอยจก
เลยจังมันเป็นหยัง
อีหลอยจกตาเข
กูเศร้าเขก็ได้เด้
อีตาบิด
แม่ถาม ไอ้เกิกมันจังมองแล้วนี่
ขาก็รีบๆ หีก็สิรีบข้างหนึ่งคือไดบุ
เอาอีกคราวเดียวแล้วสิมาแล้ว
เดี๋ยวก็มา
เออ ถ่ายเกิกกัน
ขาลอยหีมันลอยบ่นอ
ไอ้เกิกมาแล้ว
เจริญพรโยม
สาธุ แจ่มแจ่ม
ว่าสิให้คำตอบมานี่
เฮ็ดตะกี้ไป
ทำไมถึงสิ เอามาแม่
คือมันมีบทไงพี่ว่า ก็เห็นบอกบทจริงไง
เราคือกูเห็นอย่าง
อาตมาเรียกผู้ใดบ่ได้ดอกโยม อาตมาเรียกทางเดินของอาตมาแล้ว เจริญพร
สาธุ เสียใจเด้อว่ะ
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
โอ้ย สบายใจเนาะแม่
แม่นอยู่ลูก แม่ก็สบายใจ
อ้ายทิดกืกเพิ่นก็
เลือกทางเดินถืกแล้วล่ะ
ไปบวชโลดเนาะ บอกเลขแหน่เด้อ บวชแล้วเราเป็นก็ควร
ตั้งแต่เป็นคนก็บ่บอกจักเทื่อ บ่ถืกจักเทื่อ
บ่ได้ตาย
จบแล้วค่ะ